จากนั้นแล้วนะคะก็จะผ่านนะคะ นางฟ้าตัวน้อยๆค่ะนะคะแล้วก็จะมีเพื่อนๆค่ะ โรยสูงๆเลยค่ะสูงๆเลยช้าๆค่ะบ่าวสาวเดินช้าๆบ่าวสาวเดินช้าๆนะคะหยุดก่อนนะคะหยุดก่อน ขอภาพจมูกชนกันหน่อยเร็วจมูกชนกันช้าๆค่ะ โรยดอกไม้เลยค่ะช่วยกันโปรยเลย ดอกไม้อยู่ไหนเอ่ยโปรยหน่อยแล้วสูงๆเลย มาแล้วนะคะคู่บ่าวสาวมาแล้วค่ะเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะดำรงตำแหน่งพนักงานราชการในตำแหน่งนักวิชาการค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าสาวด้วยค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขออนุญาตนำเรียนประวัติเจ้าบ่าวให้กับทุกท่านได้ทราบดังนี้ค่ะ สิบเอกธีรสาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีดำรงตำแหน่งนะคะรับราชการทหารในตำแหน่งเสมียนส่งกำลังหน่วยต้นสังกัดกรมทหารช่วงที่2กองพลพัฒนาที่2ปัจจุบันค่ะช่วยราชการอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่2ค่ายสุรานารีจังหวัดนครราชสีมาค่ะปรบมือดังๆให้กับประวัติของเจ้าบ่าวด้วยนะคะนี่คือประวัติของคู่บ่าวสาวค่ะที่เรียกได้ว่ามีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่เคียงข้างมีหน้าที่การงานที่สมบูรณ์นะคะและอีกไม่นานทั้งคู่นั้นก็จะเป็นครอบครัวที่รักและมั่นคงตลอดไป วันนี้ทั้งสองครอบครัวค่ะได้รับความเมตตา